หุ้นเด่นนะครับ หุ้นเด่นของเราในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ วันนี้เป็นหุ้นตัวใหม่ที่ไม่เคยเขียนที่ไหนมาก่อน
ค่ะ แล้วเราก็ไม่เคยพูดด้วยอะ
ใช่ เป็นตัวใหม่แบบใหม่เอี่ยมเลยนะ
ค่ะ
ก็คือตัว GPI
กลางปี
กังปรี International
อืม ค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่ากังปรี International ทำอะไร
เขาทำอะไรอืม
นะ คือธุรกิจหลักๆเขาเนี่ยมีประมาณ 3 อันแต่ว่าผมจะเจาะไปที่
ค่ะ
1 อันเลย ซึ่งเป็นสัดส่วนรายได้เนี่ยเกือบจะทั้งหมด
อืม
ก็คือการเป็น ผู้จัดงานมอเตอร์โชว์
ค่ะ
นะ คือเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่ามอเตอร์โชว์เนี่ยจัดกันช่วงประมาณปลายไตรมาส 1 ต่อไตรมาส
ค่ะ
2 ก็คือช่วงประมาณมีนาเมษา
ใช่
ช่วงคาบเกี่ยว
อันนั้นคือครั้งแรกของปี
ใช่
อืม
ส่วน ปลายปีมันจะเป็นงานมอเตอร์เอ็กซ์โป
ค่ะ
ซึ่งเขาไม่ได้จัด
ค่ะ
กลางปีจะทำเฉพาะมอเตอร์โชว์
อืม
นะครับธุรกิจที่ 2 คือเขาจะเป็นพวกแบบสื่อสิ่งพิมพ์มาพวกหนังสือเกี่ยวกับพวกยานยนต์พวกนี้นะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นรายได้ที่แบบเป็นรายได้ ส่วนน้อย
ค่ะ
75% ของรายได้กลางปีเนี่ยมาจากงานมอเตอร์โชว์นี้
การจัดงาน
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูภาพของกำไรเนี่ยเราจะเห็นกำไร Q1 Q2 ที่ดี
อืม
เพราะเป็นช่วงของการจัดงานมอเตอร์โชว์
มันเป็น seasonal
ใช่ส่วนไตรมาส 3ไตรมาส 4 ก็จะแผ่วลงมาหรือขาดทุน
ค่ะ
นะครับเป็นเรื่องปกตินะไม่ต้องตกใจว่าทำไมงบ Q3 Q4 ของกลางปีเนี่ย
จะขาดทุน
ขาดทุน ใช่เพราะว่าหลักๆเลยคืองานมอเตอร์โชว์ทีนี้เนี่ย
ค่ะ
story ที่เราหยิบ หุ้นตัวนี้ขึ้นมาแนะนำเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยงานมอเตอร์โชว์เนี่ยมันปกติอย่างที่บอกมันต้องจัดช่วงประมาณมีนาเมษาแต่ปีที่แล้วมันโดนเลื่อนไป
ค่ะ
2 ครั้งเพราะโควิด
ใช่
ไปจัดได้จริงๆเนี่ยน่าจะประมาณกรกฎา
อืม
แล้วก็พอจัดแบบช่วงที่แบบโควิดมันยังไม่ได้แบบว่า เหมือนสถานการณ์ดีเท่าตอนนี้เนี่ย
ฮะเออ คนไม่กล้า
ใช่พื้นที่จัดก็เล็กลงเพราะว่าบริษัทรถยนต์ก็อาจจะแบบว่าเอาที่น้อยลง
ค่ะ อืม
อะไรแบบนี้นะครับยอดคนเดินก็อาจจะน้อยลงแล้วก็ยอดขายในงานเนี่ยก็ลดลงอันนั้นคือมอเตอร์โชว์นะตอนเดือนกรกฎา
ก็ลดลงมา ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสัญญาณของมอเตอร์เอ็กซ์โปเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยอันนี้ดีมาก
โอ้ดีขึ้นอืม
อันนี้คือยอดขายแบบถล่มทลายมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่ามอเตอร์โชว์ปีเนี้ยที่ล่าสุดเนี่ยเหมือนมีข่าวแว่วๆมาว่า
ค่ะ
น่าจะได้จัดนะ
อืม
ในเดือนมีนาเมษาเนี่ยคือ assumption ของเราเนี่ยสมมติฐานเราคือจัด
ค่ะ ได้จัด
ได้จัดปลายมีนาต้นเมษา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดในปีนี้เนี่ยดูสถานการณ์แล้วเนี่ยเราอาจจะอิงจากมอเตอร์โชว์ปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้เพราะมันแย่เกินไปแต่อิงจากมอเตอร์เอ็กซ์โปในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ได้ ใช่ พอได้นะ
พอได้อยู่
อืม
นะครับแล้วก็มันก็จะทำให้รายได้กำไรเนี่ยกลับมาฟื้นตัวเป็นปกติเดี๋ยวเรามี
ค่ะ
ตัวเลขให้ดูนะคืองานมอเตอร์ โชว์เนี่ยจะมีคนเดินนะถ้าเอาปีปกติปกติเลยนะครับ
ค่ะ
ต้องมีประมาณแบบ 1.6 ล้านคนน่ะ
อืม
คืองานมอเตอร์โชว์จะมีคนเดินมากกว่างานมอเตอร์เอ็กซ์โปนะ
งานมอเตอร์โชว์เนี่ยคือเส้นคือแท่งสีน้ำเงิน
ใช่
แล้วก็เอ็กซ์โปเนี่ยเป็นแท่งสีส้ม
ใช่
งานมอเตอร์โชว์คนเดินเยอะกว่า
ใช่
อืม
นะครับแล้วก็แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ย งาน Motor Expo อ่ะคนเดินเยอะกว่าเพราะว่าปลายปีสถานการณ์โควิดมันดีกว่า
เพราะว่า ดีกว่าอืม
แต่ Motor Show ปีนี้เราคิดว่าน่าจะโอเคเลยนะแล้วก็มีค่ายรถยนต์ใหม่ไง Great Wall
อืม
เขาต้องเล่นใหญ่อยู่แล้วแหละ
ก็ต้องมีรถยนต์ไฟฟ้าไปโชว์ให้ดู
ใช่ใช่เขาต้องเล่นใหญ่แน่นอนแล้วก็แบรนด์อื่นๆเนี่ยก็คิดว่าคงไม่น้อยหน้าแล้วงานมอเตอร์โชว์มันเป็นงานที่จะเอารถที่แบบนวัตกรรมมาโชว์เยอะกว่างานมอเตอร์เอ็กซ์โปนะเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องจัดเต็มกันพอสมควรนะครับแล้วก็ประกอบกับภาคยานยนต์ธุรกิจยานยนต์ที่เรา
ค่ะ อา ค่ะ
เล่าให้ฟังมาแล้วเมื่อกี้ว่า
เออมันฟื้นตัวกันหมดค่ะ
มันฟื้นตัวดีมาก เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่ามอเตอร์โชว์เนี่ยน่าจะโอเคเลยปีนี้
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้มาดูกำไรของตัวกลางปีบ้างนะครับ
อืม
คือโดยปกติเลยนะถ้าเป็นปีปกติที่ไม่มีโควิดเนี่ย
ค่ะ
รายได้เขาจะประมาณ 700-800 ล้าน
อา
เท่ากันแบบนี้เกือบทุกปีใช่ไม่ค่อยเหวี่ยง
ทุกปีเลย ค่ะ
ในขณะที่ gross margin เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ300ล้าน
ค่ะ
บวกลบนะเพราะฉะนั้น ถ้ารายได้ 700-800 gross margin ประมาณ300 กว่าเนี่ย มันก็ประมาณสักแถวๆ30กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
3-40%
ค่ะ
ซึ่งค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับไม่ได้มีอะไรที่แบบเป็นปัจจัยที่ทำให้เหวี่ยงเท่าไหร่เลย ปีที่แล้วเนี่ยรายได้ของตัวกลางปีเนี่ย
หดลง
หดจาก 700-800 มาเหลือประมาณ 500มันก็เลยทำให้ในแง่ของกำไรสุทธิเนี่ยปกติเขาก็จะกำไรปีละประมาณ100กว่าล้าน
ค่ะ 130 ถึง 140อะ
ใช่ปีที่แล้วเนี่ยลงมาเหลือ34ล้าน
หายไปเยอะ
ใช่เพราะรายได้มันหดไปไงคือมันหดจากทั้งพื้นที่
ค่ะ อืม ค่ะ
จัดงานที่ลดลงค่าเช่า
ก็ลดลง
ลดลงเพราะปีแล้วเศรษฐกิจไม่ดีแต่ปีนี้เนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะกลับมาในระดับที่ดีกว่าปีที่แล้วอาจจะไม่ได้แบบ
ใช่ ค่ะ
เท่ากับปี 19 หรือในอดีตนะแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นแนวโน้มที่ดี
อืม นี่เราก็คาดว่าจะกลับมาเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็น85ล้าน
ใช่
ค่ะก็ถือว่าโตเยอะนะแต่ยังไม่กลับไปเท่ากับอดีตที่130
ใช่
140ล้าน
ครับ
อืม
คือรายได้ปีนี้เราคิดว่าน่าจะกลับมาประมาณ640จะเห็นว่ายังไม่700
ค่ะ ค่ะ
แต่กำไรจะฟื้นแรงจาก 34ล้านมาเป็น85 ล้านแล้วก็ตั้งแต่ปีหน้าเนี่ยปี2022เป็นต้นไปเนี่ยก็จะขึ้นมาระดับ100กว่าล้าน
อืม 85 ค่ะ ค่ะ
ตลอด
จริงๆนี่ถือว่าประมาณการดูแล้วก็ค่อนข้าง conservative นะคะ
ใช่เพราะก่อนหน้านี้จริงๆทำได้เยอะกว่านี้นะ
อืม
100กว่าล้านเนี่ยต้องบอกว่าหลายคนอาจจะงงว่าเอ้ามันเป็นหุ้นแบบไม่เห็นมี growth เลย
ค่ะ
กำไรไม่โตเหรอใช่คือธุรกิจนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่กำไรอาจจะไม่ได้โตหวือหวาอะไร
อืม ไม่ได้หวือหวาค่ะ
แต่ว่าเป็นหุ้น dividend play ที่น่าสนใจแล้วก็ปกติเนี่ยเขาจ่าย
อืม
payout เกือบ 100% ตลอด
ค่ะเพราะไม่ต้องมีไปลงทุนอะไร
ใช่แล้วก็อย่าง yield ปีนี้ที่เราคาดไว้เนี่ยก็มีประมาณแถวๆ8ถึง 8% ถึงเกือบ 10% นะ
อืม
เพราะฉะนั้นถือว่าค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับ
ค่ะ
คือ EPS นะครับปีนี้เนี่ย เราคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสักแถวๆเนี่ย10 17 ตังค์มั้ง
10 13 ตังค์ปี 2021
ใช่ 13ตังค์อันนี้คือปันผลก็ประมาณนี้เลย
ค่ะ อืมหมดเลยอะ
นะเพราะจ่ายเกือบ 100% อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นยิวมันจะได้เนี่ยประมาณ 8% นะ
8%
ปีนี้ ทีนี้หลายคนก็อาจจะถามว่า แล้วถ้าเกิดว่างานมอเตอร์โชว์
มันไม่มี
จัดไม่ได้อะสมมติว่ามีโควิดแล้วลอกใหม่เลื่อนออกไปจัดไม่ได้
อืม แล้วจ่ายปันผลไหม
คือต้องบอกว่า GPI เนี่ย ไม่มีหนี้นะบริษัท1 คือบริษัทไม่มีหนี้
ค่ะ อืม
2คือมีเงินสดในมือเนี่ยประมาณ300กว่าล้าน
ค่ะ
ตีว่า300แล้วกัน
ค่ะ
แล้วก็หุ้นเนี่ยเขามีอยู่ประมาณ600ล้านหุ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดเป็นเงินสดต่อหุ้นเนี่ยคือประมาณ 0.5 บาทต่อหุ้นนะ
ค่ะ
0.5 บาทต่อหุ้นในขณะที่ราคาของกลางปีตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณบาท 60ก็คือเงินสดเนี่ยไปแล้วประมาณ1ใน3ของมูลค่าหุ้นตอนนี้นะซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้าง
โอ้ ค่ะ
secure มากเพราะฉะนั้นเงินสดขนาดนี้เนี่ยต่อให้งานจัดไม่ได้หรือถูกเลื่อนเนี่ยเราเชื่อว่ายังมีความสามารถในการจ่ายปันผลได้
อืม จ่ายปันผลค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวล
อืม
แล้วก็คือยังไงงานน่ะเต็มที่ก็เลื่อนแต่ไม่ถึงกับขั้นไม่จัดอยู่แล้ว
ค่ะ โอ้โฮแต่พวกงานรถนี่ Motor Show Motor Expo นี่สำคัญมากเลยนะมีแต่คนรอ
ใช่ ใช่แล้วเป็นตัวที่กระตุ้นยอดขายให้กับตัวบริษัทรถยนต์ด้วย
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เลยหยิบมาเป็นหุ้นแนะนำในวันนี้
เนาะก็คือ1 turnaround ถ้าได้จัดเราคาดว่ากำไรปีนี้โต
ใช่
146% 2 Dividend yield สูงนะคะเฉลี่ยประมาณ 8-10%
ใช่
อืม
แล้วก็ upside จากราคาเป้าหมายของเรานะครับราคาเป้าหมายของกลางปีเนี่ยเราให้ไว้ที่3บาท
ค่ะ
upside
Upside เขาเยอะมาก
เกือบ 100% น่ะ
อันนี้เราใช้ DCF เนาะ
ใช่คือถามว่าทำไมเราถึงใช้
ค่ะ
DCF เพราะว่าถ้าดูในอดีตเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนว่าถ้าเป็นปีปกติเนี่ย
มันนิ่งอะอืม
รายได้ประมาณ700กว่าล้าน
ค่ะ
กำไรปีละ100กว่าล้าน
ค่ะ
cash flow ค่อนข้างสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา
อืม
DCF เนี่ยใช้ปี 2021 นะครับถึง 2024 ใช้แค่5ปีนะ 21 4ปีด้วยซ้ำ
ค่ะ อา ค่ะ
ใช้แค่4ปี ไม่มี terminal value นะ
ใส่ Terminal Value เป็น0เหรอ
ใช่ใส่ terminal value เป็น0คือเอาแค่4ปี
ค่ะเอ๊ยใส่ Terminal Growth เป็น0
ข้างหน้า ใช่ terminal
<chuckles>
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราคิดว่า valuation ตรงนี้เนี่ยค่อนข้าง conservative มาก
อืม
นะครับได้ราคาเป้าหมายเนี่ย3บาท
ค่ะ
แล้วก็จริงๆเนี่ยเขามีอีกอันนึงคือเขาไปทำลงทุนในโรงไฟฟ้านะ
อืม
200กว่าล้านบาท
ค่ะ
แล้วก็น่าจะ COD น่าจะเป็นช่วงประมาณแบบปลายไตรมาสที่ 2 ใช่อันเนี้ยไม่ได้รวมไว้ในประมาณการเลยเพราะว่า
ของปีนี้ ค่ะ
คือ มันอาจจะยังดูแบบไม่แน่นอนไงแต่ว่าต้องบอกว่า
อื ม
IRR ที่เขาไปลงเนี่ย
ค่ะ
น่าจะอยู่ที่ระดับประมาณสัก20กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะมาก
ก็เยอะนะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโรงไฟฟ้า COD สร้าง cash flow มีกำไร เป็น upside ต่อประมาณการ
เพิ่มจากตรงใช่คือเพิ่มจาก3บาทตรงเนี้ยอืม
ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า เราพยายามมองทุกมุมแล้วนะสำหรับตัวกลางปีว่าโอเคปีนี้
ค่ะ
turnaround ค่อนข้างชัดถ้า
ถ้าไม่ได้
บังเอิญจัดไม่ได้
อ้าว
ก็ไม่มีปัญหาอะไรในแง่ของหนี้อะไรต่างๆเพราะว่าไม่มีหนี้อยู่แล้วมีเงินสดเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเพียงพอที่จะผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปได้ถ้าเกิดไม่ได้จัดแล้วสุดท้ายยังไงสมมติว่าอย่างแย่ปีนี้ไม่ได้จัดเลยนะ
ในการจ่ายปันผล อืม ค่ะ ก็เขยิบอะ
ปีอ่ะขยับหรือปีหน้าก็ได้จัดอยู่ดีแล้วก็เงินเนี่ยเพียงพอที่จะอยู่อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำซื้อนะครับเป็นหุ้นใหม่ของเราในวันนี้นะสำหรับตัวกลางปีราคาเป้าหมาย
อืม ค่ะ ค่ะ 3 บาท
3บาทนะจำง่ายๆเลย3บาทตอนนี้บาท
ค่ะ
63นะครับโอเค